มีผัวอยู่ ไม่พอไม่สุโขทัย
พกเลยดิ
ป.6 อะ
เจียงไหม
ได้เก่า
ผู้การผมก็ทหารพรานเก่านะ แกจะพูดอะ แต่ว่าแกไม่ค่อยจำเท่าไหร่
พี่โออ่ะพี่โอก็ทหารพรานเก่า
พี่โออะ พี่โอป.1อะ
ใช่
พี่รู้จักเหรอ
รู้จัก
ฮะไม่รู้จักไง
แล้วเรียนโรงเรียนเดียวกันไง
อ๋อ
พี่โออ่ะเรียนมหาลัยรุ่นเดียวกับแฟนพี่ แต่ว่าอยู่คนละห้องกันเรียนปกครองแต่แกอายุแบบขึ้นก่อนอายุไง
พี่ โอ้โห ตำนานคนนี้ตอนนี้อยู่ไอ้ชุดพิเศษ214ชุดไอ้ชุดทำงานพิเศษอะ อยู่ปฏิบัติการ เราเอาทาน
เพราะว่าตอนไปรายงานตัวอะไรเทสร่างกายอะไรอยู่ที่เดียวกัน
อยู่ด้วยกัน นอนที่เดียวกัน
นอนที่เดียวกันเพราะว่าพี่อ่ะเช่าห้องแล้วพี่อยู่คนเดียวไง
เออ
แล้ว แบบ เห็นแกสอบได้ก็เลยชวนมาอยู่ด้วย
อาจารย์โออ่ะ
มีเมียนะรักเมียแต่ว่าแบบชอบไปยึดคนอื่นอะ เหมือนคนแถวนี้
ยินตามนี้ เมียมั้ง นั่นเป็นอย่างนี้ทองกับอื่น อย่างนี้บอกมันกูปี้เลยไอ้พวกนี้มันไปยึดคนอื่นตรงพอที่ ญาตินู้นตรงกับใครมาบอกตรงไอ้นี่ก่อน
ต้องเปิดเลย
โอ้ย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 อยู่ต่อแล้ว
เนี่ยเป็นเรื่องที่ จริงจ้านะนิ่ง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 
ส่งว่าเลยมันเยอะเลย ทางที่ดีของเราคือ เอา นิดเดียวเอาคลิปดิเดียว
นะ
เอาคลิปหน่อย
ก่อนด้วยกัน
ตะกุย เนี่ยมันติดตัวเลย
ใช่ไหมมันต้องดันนั่นนี่ออกใช่ไหม
นั่นเลย
เอาโทรมาตรงมือเปียก
ครับ
ฮัลโหล อยู่ค้างอยู่ค้าง
ทุบหลักไฟ
มาตรวจล้างปืนกันอยู่ล้างลูกซองกันอยู่
ครบแล้วเนี่ย
ครับผม
หลักไฟพยายจะวิ่งขึ้นเลยไปบ้าน ไปดูนี่ทำพลัง เอามามวนเนี่ยไปด้วย
ยากว่ะ รุ่นนี้มีหู ใช่ไหม
แค่ภาพไม่เหรอ ไปยิงตัวเลย นี่ได้หลายรูปอ่ะ อะไร ยิง
ทุกวันเขาไม่ทำในระบบตรงจริง มันเป็นการพึ่ง
อืมเสียแบบนี้นะ
เอาลิ้นจะเตะก่อน